ฉันไม่รู้สักนิดว่าเธอน่ะคิดถึงใคร ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำทำไมต้องคิดถึงเธอ ก็อาจจะเป็นรอยยิ้มในเมื่อวันแรกเธอ ได้รู้จัก ฉันไม่รู้ว่าฉันทำไมควบคุมไม่อยู่ ฉันไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อะไรสักอย่าง ตื่นขึ้นมาอีกที ก็ได้พบว่าใจฉันว่างไว้ข้างเธอถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ไม่ต้องมาคอยใส่ใจได้ไหม ถ้าไม่ชอบถ้าไม่ชอบถ้าไม่ชอบเอาตาคุณนั้นหลบไปให้ไกล ถ้าไม่เชื่อถ้าไม่เชื่อถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวฉันห้ามใจตัวเองไม่ไหวเธอช่วยหยุดใจฉันไหม ฉันเป็นของเธอทุกวัน เธอเป็นของฉันนะเหมือนกันบ้างหรือเปล่า มันมีความสับสนปนกับความเหงาเหงา คอยกันเราด้วยเส้นบางๆ ฉันเป็นของเธอแล้วไง อีกนานแค่ไหนจะรู้ใจฉันบ้าง เธอก็ยืนอยู่ตรงนี้ แต่ก็ยังอ้างว้างได้แค่แอบรักเธอ
ว่าไป
อ้าวพี่โจไม่จีบพี่ไม้แล้ว
อุ้ย
พักก่อนคนเนี้ย
อุ้ย
ฉันไม่รู้สักนิดที่คิดนะผิดหรือถูก ฉันไม่รู้ว่าฉันกำลังจะเศร้าหรือสุข มันจะดี
มาดูกันเยอะๆนะ มาดูกันเยอะๆนะ มาดูกันเยอะๆนะรู้ไหมโอ้ยหัวใจเธอบังตา เออรู้แล้ว
ไม่อยู่ ฉันไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อะไรสักอย่างตื่นขึ้นมาอีกทีก็ได้พบว่าใจฉันว่างไว้ข้างเธอถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ไม่ต้องมาคอยใส่ใจได้ไหม ถ้าไม่ชอบถ้าไม่ชอบถ้าไม่ชอบเอาตาคุณนั้นหลบไปให้ไกล ถ้าไม่เชื่อถ้าไม่เชื่อถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวฉันห้ามใจตัวเองไม่ไหวเธอช่วยหยุดใจฉันไหม ฉันเป็นของเธอทุกวัน เธอเป็นของฉันนะเหมือน
โจลินชอบเลขอะไร โจลินชอบเลขอะไร
โจ ชอบเลข เอ้ยเดี๋ยวก็ชิปกันอีกอ่ะ
ไม่จะเอาไปสุ่มเฉย
ไอโจชอบเลข7
ใช่
เมื่อกี้เหลือ2
3 6 7
อืม
โอ้ยรีบ
7ก็ได้7ก็ได้
โอเค7ที่มายได้อวยพรให้โจลินจ้า
โจรินคำ
คุณโจลินจ้าเหรอ
ว่าไง
เออ ก็ขออวยพรให้คุณโจลินจ้านะคะ มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง ขอให้โจลินแข็งแรงกว่านี้นะคะ ในความหมายที่ดีนะ เออ แล้วก็เรียกว่าอะไร ขอให้รวยๆ ขอให้เงินเยอะๆ ขอให้แบบรู้สึกว่ามีเงินเหลือใช้แบบ ไม่ต้องคิดอะไรก็จ่ายเงินได้อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็
อยากให้เพื่อนจัง
ขอให้โจลิน happy แหละหลักๆแล้วว่าเจริญเจริญนะโจริญ4EVE
สาธุ
ส่วนโจริญคาพิรพันธ์ตรงนั้น <laughs> โจก็ชัดค่ะ โจค่อนข้างจะแบบเป็นคนน่ารัก เออเขาชอบแบบสร้างรอยยิ้มให้ทุกคนได้สร้างเสียงหัวเราะให้ทุกคนได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็จะมีมุมมองมุมงองแงบ้างอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติคนอยู่ใกล้ๆคงอยากโอบโจมั้งคะ
เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอใจดีนะก่อนและชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดแต่ถ้าให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง เขาวงเธอทั้งตัวแล้วกัน